พุ่นน่ะ โอ้ย ไอ้มันเต็มอีกกระตาหนึ่งเด้อ ป้ากับหลาน อันนี้ฟาดเอาวันนี้แม่มันบ่ได้เด้นะคะ ไอ้ด้าอย่าฟาดลูก มันจะ
จะทำทำยังไงอ่ะ
ลูกสุก เอาแต่ลูกสุกๆมัน ก็ใส่ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ไอด้า Channel พามาเก็บลูกพีชเนาะพี่น้องเนาะ อยากมันสุกพี่น้องมันกำลังสุก เหลืองเออเห่อเลยพี่น้อง ที่มันที่มันหล่นบ่เบิดแม่พี่น้อง แม่ดามาเบิ่งบัดนี้มัน เวลามันสุกแล้วเหลียวเห็น หลายอยู่เด้พี่น้อง แต่หน่วยบ่ค่อยใหญ่ มันสิเป็นนำพันธุ์หรืออิหยังบ่รู้เนาะ แต่ที่เขาขายอยู่น่ะพี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่เด้ กิโลละเกือบร้อยอ่ะพี่น้อง แต่อันนี้เป็นหน่วยน้อยๆบ่ฮู้ว่าสิหวานหรือบ่หวานนะพี่น้อง แม่ดาก็สิลองไปชิมเบิ่ง แต่ว่ามันนั่นอยู่สูงๆเด้พี่น้อง ต้องหาไม้มาตอยเอา พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ เหลืองเป็นตาแซ่บลองเบิ่งเบิ่งแม่ดาสิลองเบิ่งหน่วยนี่พี่น้อง นี่นั่นพี่น้อง มันสุกอ่ะ มันเป็นตาแซ่บอยู่เด้ นี่พี่น้องเบิ่งเนื้อในมันพุ่นน่ะ โอ้ย แม่ดาว่ามันต้องกินได้ล่ะ ได้บ่
ได้อยู่แต่มันออกอันนั้น ออกนอก
ยายมันออกเด้พุ่นน่ะ มันสุกเต็มเลยพุ่นน่ะ เอาไอ้ดาได้จักหน่วยไป
โอ้ยเนาะ มันหล่นออกนอกกระบอก
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆยายพุ่นน่ะ มันสุกอย่าเอาตำๆเอามือจับเอาก็ได้ตัว โอ้ย ต้องเฮ็ดช้าๆ
มันกระเด็นนะ
ช้าๆช้าๆ
พ่ออันนั้นก็มากินเนาะ
อืม มันหวานเนาะ หน่วยหน่อยแต่หวานหวาน
ยังบ่ทันได้อันนั้นเลย
พอแล้วเอาลงมา เอาลงมาลูก เออ ใส่ตะกร้ากับป้าแก้วนะ
สองลูก
ได้กี่ลูกไอ้ด้านะ
ได้เยอะอยู่นะ
ไอ้ด้าได้กี่ สี่แล้วเหรอ โอ้เก่งว่ะป้าแก้ว ไอ้ด้าได้สี่แล้ว
ป้าแก้วยังไม่ได้เลย
ป้าแก้วไม่เก่งเหมือนไอ้ด้าเนี่ย
ว่าจะ
โอ้จะเกาะ ถ้าจะสอยมันก็เอาไม้ขึ้นไปเลยสิลูก เอาขึ้นไปบน เออนั่นน่ะ ได้สักลูกไหม เออ เออน่ะ
อันจังไหนมันก็บ่หล่น
<laughs> มันยังมันบนลนหรอกมันลนยาก โอ้ยได้หลายแล้ว
Ne počkej.
ฮะ มีอีกบ่ มีอีกเหรอ
Počkej. รอนิดนึง
รอนิดนึงแปลตรงไหนคะ
แม่
ถือตะกร้าออกมา
มามีมีกุมาร
อืม อ๋อต้องใส่ทำอะไรนะเอาติดดีๆไปทำดีๆเถอะไปตรงนั้นเออ พูดนะโอ้ย ไอ้มันเต็มอีกกระตาหนึ่งเด้อ ป้ากับหลาน อันนี้ฟาดเอาวันนี้แม่มันบ่ได้เด้นะคะ ไอ้ด้าอย่าฟาดลูกมันจะ
ก็ท
ลูกสุกเอาแต่ลูกสุกๆมัน
ก็ต้องทำยังไงอ่ะ
ก็ใส่เหมือนแม่ทำไง เออนั่นแหละใส่อย่างนั้น
มันไม่เป็น
ทำยังไง
มันคืออะไร
หอย
ฮะ
มันเป็นที่แม่ไม่ชอบอ่ะ
ซิลิมาก
อือ
นั่นแหละเขาเรียกหอยนั่นน่ะหอย รู้จักหอยไหม
หอย
อือฮึ
หอยเอียงนี่ยาย
ต่อยให้มันได้ เครื่องบินมาอีกแล้ว
แต่ว่าทำต้องทำยังไงอ่ะ
เออทำอย่างนั้นแหละดุงขึ้นไป นู่นน่ะป้าป้าแก้วก็ทำตรงนู้นได้แล้วนั่น
โอ้ยเมื่อยคอ
เมื่อยข้อกับเศร้าย่าย พูดน่ะไอ้ด้าโอ้ ไอ้ด้ากระสวกเอา เอาไม้ซื่อๆเดี๋ยวแม่ย่ายไม้ซื่อๆเปาะเปาะลงสิ
มันขึ้นไปน้ำงาเนาะบ่ได้ขึ้นน้ำต้นเนาะ
เออ ขึ้นน่ะ อุ้ยได้หลายครั้งแล้วเนาะคุณน่ะ
อืม
คุณน่ะไปเก็บเอากับป้าป้าแก้วได้เต็มอีกแล้ว
ไอ้เจ้าชอบกินอันนี้
ถั่วใช่ไหม ชอบถั่วสีสีม่วง
อืม สีม่วง
ระวังเตะกับตะกร้านะลูก ขาออกไปไกลๆ
แม่
ครับ พอแล้วลูกมันปวดคอไปได้เต็มตะกร้าแล้ว
มันจะ พอเธอมันจะบิน
มันจะวินนะลูก พอพอมันวินโอ้ยหัวแม่ <laughs> โอ้ย มาอีกแล้วเครื่องบินน่ะ
ใช้อันนี้
คุณน่ะ อือคักหลาย นั่นแหละเอามาใส่ตะกร้า
พอเราเอาไปกินแค่นี้เนาะ
เออ คุณน่ะ พออ่ะมาเก็บมาใส่หมดพอหรือยัง
ครับ
พอแล้วไปถือเอาตะกร้า ใส่ทั้งบักทั่วแม่นบ่
อืม
พูดบักทั่วมันนะเอ้ยบักทั่วได้หลายเลยเนาะ กินกับซุปบักเขียแซ่บๆยังไงยาย
ตัว
โอ้จะเอามาอย่างเนาะยายเอ้ย
เอาเอามากินตัว
นี่มามามา
อืม
ได้แล้วอันนี้จะมากินกับบักซุปบักเขือแซ่บๆพี่
ใส่ที่ไหน
อืม อะไรอะ
แม่ครับใส่ที่ไหนจ๊ะ
ครับ อะไรอะ วางตรงนั้นเดี๋ยวแม่เก็บให้นี่มาดูมามาดูป้าป้าแก้วเอาอะไรมาให้นี่ มาดูสินี่ไปเปิดดูสิตรงนู้น มันคืออะไร
โอ้ไอ้เดิน
ขอบคุณครับป้าแก้วหรือยัง
ขอบคุณครับป้าแก้วครับ
ครับ
ขอบคุณครับทำยังไงล่ะคะ
ครับ
อืม มันคืออะไรนะข้าวเกรียบข้าวเกรียบยังไงยาย
เขาเก็บเห็ด
เออข้าวเกรียบเห็ดไอ้ด้า เป็นยังไงมั่ง
อร่อยมากครับ
<laughs> ชื่นใจ
ชื่นใจไหม
<laughs> จักเป่าตัวนี้อยู่เป็นอยู่เป็น
เอ อป้าแก้วชื่นใจเลย ยุบเป็นคักนะลูกข่อยเลี้ยงกินเนี่ย <laughs> คนน่ะยายมันบ่เป็นธรรมดามันแซ่บอีหลีเด้พุ่น
ได้ก็กิน
แซ่บแซ่บแซ่บ ไปบัดนี้กินข้าวกันแล้วเฮาไป
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only.